ช่วยดูกูด้วย
แล้วก็ไปใกล้เขาอีกเขาก็ตบเขาอีก
จะกลับทำไม
ทีหลังก็ใช้ยางยืดรัดคางไว้ จะได้ไม่หลุด
อกตัวนี้ระบมไปหมดแล้ว
ถ้าหากก็เป็น แอร์พอร์ตเดี๋ยวจะให้ นำจอด ประจำ
นะตบอีกแล้วนะ
จอดตั้งแต่เช้า จนค่ำจนหัว มึงดำทิ่มดิน
ถ้าเปรียบมึงเป็น แอร์พอร์ตกูจะขับ คอนคอร์ดรำงาม
สุดยอด
สภาพไม่น่าขับเป็น
เอาหัวมึงดิ่ง ทิ้งดำแล้วให้สนาม มึงบิน
โอ๊ยตายแล้ว
อย่าไปยอม
โอ้ยหมดกัน ตายแล้วสู้ไม่ได้หรอก
ไหวไหม
เอาสิ
จุลีพร ขอกำลังใจเลย
โอ้แม่จ๋า แม่ดูดิ เนี่ยไปดู ดูดิดูดิดูแจ็คดิ เมื่อก่อนมาแรกๆไม่เคยเลยคำเล็กคำน้อยจะพูดให้กระเทือนใจไม่เคยมีสักนิด ดูดิดูเดี๋ยวนี้ดูแจ็คว่าดูดิ แล้วหนูเนี่ย
ใช่สิ
เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเป็นผู้หญิงสวยๆคนหนึ่ง
นั่นน่ะสิ
จะสู้รบปรบมือคงทำไม่ได้หรอก
ยอมไปก่อนชู
เมื่อก่อนเรามานะไม่เคยเลยไม่เคยตบไม่เคยตีเพราะเดี๋ยวนี้สิแทบจะกระทืบกูเลย ตบเป็นลูกเลยนะ
พี่นำชัยใจ หลอ เพื่อนเล่นแล้ว
ตบอีกแล้ว พูดแบบตบอีกแล้ว นี่ทำจริงเถอะ เวลายามว่างนะไปฝึกตีแบดเลย
ยอมมันไปก่อนยอมมันไปก่อนพง
เดี๋ยว backhand forehand กูกลัวเหลือเกิน
พี่นำชัย ใจหลอ ดวงเก้า มางอ ขอโทษ มาดีกัน หายโกรธลืม ให้หมดเรื่องมิน
ทำอะไร
ขอ พี่ จงนั่ง ชี้ชาย พี่จะ สวายอะไร
อะไรก็ได้
ไว้อะไรดีเพคะไว้อะไรเพคะผมฉันจะหามาให้ทุกอย่างเลยเพคะ
ถ้าหาให้ถูกปากข้าพเจ้า
เพคะ
เพราะตอนที่เราอยู่ที่เบอร์ลิน
โอ
อยู่ที่เมืองเยอรมัน
้
เยอรมันเยอรมัน
ชอบกินที่สุดเลยคือซุปสเต็กเนื้อแกะ
ว้าว
แต่ตอนที่ย้ายมาอยู่อังกฤษ อยู่ที่ลิเวอร์พูล
โอ้โหลิเวอร์พูลลิเวอร์พูล
ชอบเหลือเกินสปาเกตตี้
บ้า
แต่พอย้ายมา
เพคะ
อยู่ที่เวียดนาม
โอ้มาไกลเนอะ
อยู่ที่กรุงฮานอย ชอบเหลือเกิน
อะไรเพคะ
จุ่มจิ๋มอะไรนะ เรียกว่าอะไร
ไม่มีเขามีแต่จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่ม
จิ้มอะไรนะ
จุ่มจิ้ม
เจ้ากูมาแวะกินลาบฮานอย โอ้โหจากเยอรมันอ๋อแวะเติมน้ำมันแวะเติมน้ำมัน
จิ้มจุ่ม เราทานได้
จะกินพะแนง หรือ แกงไก่ หรือ ยำปลากาย ลูกชิ้น
กินอะไร
พี่ จะทานส้มตำหรือยำเต่า
หรือเจ้า ต้นเต
บังอาจ
โอ้โหนี่มึงจะให้เจ้ากูกินตีนเลยเหรอ
โอ้ทาง
โอ้โห วงมึงว่างเนอะ เฮ้ยโอวันตีนกูก็ไม่เอา